บทที่2ภูผา บทนี้ก็บทที่2แล้วนะครับฉะนั้นเลขที่เราเห็นตัวนี้ก็คือเลข2นะครับซึ่งเป็นเลข2ไทยนะครับน้องๆก็ลองฝึกลากดูได้นะครับถ้าน้องๆเจอรูปแบบนี้หรือว่าลักษณะอย่างนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเลข2นะวิธีการก็คือลองลากเป็นวงกลมอย่างเงี้ยนะครับ พอครบวงกลมแล้วก็ลากขึ้นไปข้างบนแล้วก็ทำเป็นหยักนะครับคล้ายๆต่อเต่านะแล้วก็ลากลงมาข้างล่าง นะครับแล้วก็ลากเส้นผ่านวงกลมเมื่อกี้ครั้งหนึ่งแล้วก็ลากขึ้นไปข้างบนตามนี้เลยนะฉะนั้นนี่คือ2ไทยฉะนั้นเวลา2ไทยเนี่ยมันก็จะเหมือนกับแทนค่าของบทที่เนาะนะครับฉะนั้นพอเป็นเลข2เราก็ต้องเข้าใจแล้วว่าเป็นบทที่2ส่วนหัวข้อในเรื่องนี้ก็คือเรื่องของภูผานะครับอ่านตามครูอีกครั้งนะครับ ภูผา ทีนี้มาฝึกสะกดนะครับตัวนี้ตัวอะไรครับ พอสำเภาเก่งมากครับตัวพอสำเภาตัวนี้คือสระอู นะครับฉะนั้นพอสำเภาเจอกับสระอูพอสำเภาสระอูภูหรือเราจะสะกดนะครับวิธีการสะกดให้ง่ายกว่านั้นก็คือพอ อูใช่ไหมพออูภู อันนี้ภูส่วนคำหลังก็คือคำว่าผา ทีนี้สะกดยังไงตัวนี้ตัวอักษรอะไรครับ ผอพึ่งเยี่ยมมากครับผอพึ่ง นะครับอันนี้คือ สระอาเก่งมากสระอาฉะนั้นผอพึ่งเจอกับสระอา วิธีสะกดก็คือผออาผาผออาผา ฉะนั้นคำนี้ก็คือพออูภูผออาผา ภูผา เก่งมากลองฝึกสะกดนะครับเมื่อคล่องแล้วเราเปิดดูหน้าต่อไปเลยครับ อ่านตามครูนะครับ รู้จาก คำ นำเรื่อง อ่านอีกครั้งนะ รู้จาก คำ นำเรื่อง ทีนี้มาสะกดกันอันนี้ตัวอักษรอะไรครับ รอเรือเก่งมากครับนี้สระ อู รอเรือสระอูรู รออูรู ตัวนี้เป็นไม้โทนะครับรออูรูไม้โท รู้อันนี้คือรู้นะคำต่อไป จอจานจอจานไม่หันอากาศกอไก่หรือก็คือจอจานสระอะกอไก่นั่นเองเวลาเราสะกดนะ จอ อะ กอจัก โอเคนะครับฉะนั้นรู้จักละ คำต่อไป คำวิธีการสะกดก็คือคอควาย สระอำ คออำคำ ฉะนั้นรู้จักคำนะครับคำต่อไป นำนะนอหนูสระอำนออำนำ แล้วก็ต่อไป นะสระเอใช่ไหมรอเรือนะครับแล้วก็สระอือออ่างซึ่งตรงนี้จริงๆก็คือสระเอือนะครับสระเอือฉะนั้นเวลาเราสะกดรอเรือสระเอือเรือแล้วก็สะกดด้วยงองูนะครับรอเอืองอเรืองแล้วก็มีไม้เอกนะรอเอืองอเรืองไม้เอกเรื่อง นำเรื่องทีนี้อีกครั้งหนึ่ง รออูรูไม้โท รู้ จออะกอจัก คออำคำ รู้จักคำนออำนำ รอเอืองอเรืองไม้เอกเรื่อง รู้จักคำ นำเรื่อง ทีนี้มาดูว่ามีคำศัพท์อะไรบ้างอ่านตามครูก่อนเลย ภูผา คำนี้เจออย่างเมื่อกี้เจอแล้วก็คือบทนี้นั่นเองใช่ไหมครับบทที่2เรื่องของภูผาใช่ไหม ภูผาฉะนั้นวิธีการสะกด พอสำเภาสระอูพออูภู พอพึ่งสระอาพออาผา ภูผา ภูผาเป็นชื่อคนก็คือชื่อเด็กผู้ชายคนนี้นั่นเองนะครับต่อไป พ่ออ่านตามครูนะครับพ่อ มาสะกดนะพอพานออ่างออ่างตัวนี้คือสระอนะ พออพอไม่เอกพ่อ พออพอเอกพ่อคำนี้คือคำว่าพ่อนะครับซึ่งก็คือเป็นรูปผู้ชายก็เป็นคุณพ่อของภูผานั่นเอง ต่อไปมาดูอีกคำ แม่คำนี้คือคำว่า แม่นะครับวิธีการสะกด เนื่องจากเราเห็นสระแอใช่ไหมครับเห็นมอม้าแล้วก็เห็นไม้เอกวิธีการสะกดก็คือ มอแอแม่ ไม้เอกแม่ มอแอแม่เอกแม่ นะครับคำนี้ก็คือแม่นะครับฉะนั้นในบรรทัดนี้เราได้3คำละภูผา พ่อ แม่ ทีนี้มาดูข้างล่างครับ คำต่อไปนะครับ หา หอหีบสระอา หา หออาหา ก็คือหานะการหาของเราเนี่ยเราทำอะไรหายเราทำอะไรตกเราทำอะไรหล่นเราก็ต้องไปหาใช่ไหมฉะนั้นในรูปที่เราเห็นก็คือมีเด็กผู้ชายกำลังหาดินสออยู่ซึ่งดินสออยู่ตรงไหนอยู่ใต้โต๊ะนะครับต่อไปมาดูคำต่อไป ให้นะครับ ให้ ฉะนั้นมาวิธีการสะกดก็คือ หอไอไห ไม่โทให้ หอไอไห โทให้โอเคมาดูอีกคำหนึ่งคำว่าได้นะครับคำว่าได้ นะครับเราจะเห็นสระไอไม้มาลายอยู่ข้างหน้าแล้วก็มีดอเด็กแล้วก็มีไม้โท เวลาเราสะกดนะครับดอไอไดไม้โทได้ดอไอไดโทได้ ได้ ซึ่งจริงๆคำนี้เราเห็นไหมคำหนึ่งก็คือให้คำหนึ่งก็คือได้แต่เขาใช้รูปเดียวกันนั่นหมายความว่าเราจะเห็นรูปผู้ชายให้ของขวัญใช่ไหมครับอันนี้คือให้ส่วนเด็กผู้ชายรับฉะนั้นเด็กผู้ชายก็คือได้ของขวัญนะครับฉะนั้นก็ความหมายของคำว่าให้ก็คือผู้ชายนะครับผู้ใหญ่ให้ของกับเด็กส่วนเด็กก็คือได้รับของจากผู้ใหญ่นะครับก็คือคำว่าได้นั่นเองมาดูคำต่อไปข้างล่าง คำต่อไปอ่านตามครูนะครับ ดีใจ ดีใจดอเด็กสระอีดออีดี สระไอไม้ม้วนจอจานสะกดจอไอใจ นะจอไอใจฉะนั้นดออีดีจอไอใจดีใจ ในภาพเราจะเห็นเด็กผู้ชายคนหนึ่งดีใจโอเคนะมาดูภาพต่อไป อ่านตามครูนะครับดูแล ดูแลดอเด็กสระอูดูลอลิงสระแอแล ดูแล คำนี้ก็ถ้าจากในภาพที่เราเห็นก็คือมีผู้หญิงกำลังดูแลเด็กอยู่นะครับอันนี้ก็คือความหมายของคำว่าดูแลนั่นเอง คำสุดท้ายของหน้านี้นะครับ รัก รักนะครับรอเรือไม่หันอากาศกอรักหรือวิธีการสะกดก็คือรออะกอรัก รออะกอรัก นะครับน้องๆฝึกหน้า4นี้หน้า14นี้ให้คล่องเลยนะครับถ้าคล่องแล้วนะครับเราไปดูหน้าต่อไปกันเลยครับ